ทรัพยากรบนโลกใบนี้มีเพียงพอสำหรับมนุษย์ทุกคน แต่มีไม่เพียงพอสำหรับคนโลภแม้เพียงคนเดียว ย้อนกลับไปเมื่อกว่า 150 ปีก่อน จักรวรรดิอังกฤษที่ทรงอำนาจอย่างมากในตอนนั้น ต้องปราชัยให้กับบุรุษแห่งสันติ ผู้มีอาภรณ์เรียบง่ายคลุมกาย เขาผู้นั้นคือโมหันทาส กรัมจันทร์คานธี หรือที่คนทั่วไปเรียกเขาว่ามหาตมะ ที่มีความหมายว่าผู้มีจิตวิญญาณอันสูงส่ง ก่อนอื่นหากคุณผู้ชมดูคลิปนี้จนจบแล้วช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง 10 ไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระดานขาวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ มหาบุรุษผู้ที่เกิดในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย แต่กลับต้องมาต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพให้กับประชาชนคนชั้นล่าง และเพราะเหตุใดผู้ที่มีความเพียบพร้อมเช่นนี้ ถึงต้องเอาชีวิตมาเสี่ยง ยืนหยัดต่อสู้กับจักรวรรดิอังกฤษ ซึ่งมีอาวุธที่ทันสมัย โดยไม่เกรงกลัวว่าการกระทำเช่นนี้อาจต้องแลกมาด้วยชีวิต เรื่องราวชีวประวัติของมหาตมะคานธี จะมีความเป็นมาอย่างไง จะน่าสนใจขนาดไหน แล้วอะไรที่ทำให้เขาเลือกทางเดินเช่นนี้ล่ะ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน โมหันทาสกรัมจันทร์คานธี ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม ปี 1869 เมืองปอบันดา รัฐคุชราต ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย เขาเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางที่มีฐานะดี โดยมีพ่อเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ทำงานให้กับรัฐบาล และแม่ผู้ที่เคร่งศาสนามาก หลายครั้งต้องอดอาหารเป็นเวลานาน แม่ของคานธีเป็นคนแรกที่สอนให้คานธีไม่ใช้ความรุนแรงเพื่อความเท่าเทียมกันในด้านจิตใจและสังคม ในตอนเด็กคานธีค่อนข้างเป็นเด็กที่เกเรมาก ทั้งขโมยเงินไปซื้อบุหรี่ ดื่มเหล้า เที่ยวผู้หญิง และกินเนื้อสัตว์ แต่ด้วยความที่คานธีเคยให้สัจจะปฏิญาณกับแม่ของเขาไว้ว่าจะพูดความจริงเสมอ เขาจึงไปสารภาพผิดด้วยความตื่นกลัวกับพ่อของเขา หากแต่ว่าพ่อของคานธีกลับไม่ว่าเขาสักคำ พร้อมกับบอกให้เขาสารภาพผิดออกมาทั้งหมดด้วยความกล้า ไม่นานทั้งคู่ก็กอดกันร้องไห้ น้ำตาได้ชะล้างความขุ่นข้องหมองใจของทั้งคู่จนหมด ด้วยประเพณีของศาสนาฮินดู เมื่ออายุได้ 13 ปี คานธีได้แต่งงานกับกัสตูบา เด็กสาวข้างบ้านที่อายุเท่ากัน แต่คานธีในตอนนั้นหึงหวงภรรยาของเขามาก จนอดคิดถึงภรรยาของเขาไม่ได้ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหน ในขณะที่เขาอยู่ในโรงเรียน ในค่ำคืนหนึ่ง คานธีที่มีอายุได้ 16 ปี ขณะที่เขากำลังเฝ้าพ่อที่ป่วยหนักอยู่นั้น เขาก็ได้แอบขึ้นไปหาภรรยาของเขา แต่พอกลับลงมาข้างล่าง เขากลับพบว่าพ่อของเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว เรื่องนี้สะเทือนใจคานธีเป็นอย่างมาก เขาโทษตัวเองเสมอว่าเขาทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์ ขาดความรับผิดชอบ บกพร่องต่อพ่อแม่ ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เขาตั้งใจรับใช้มวลมนุษยชาติให้เต็มที่อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย 2 ปีหลังจากที่พ่อเขาเสียชีวิต เพื่อนของครอบครัวเขาจึงแนะนำให้คานธีไปเรียนต่อยังประเทศอังกฤษเพื่อเรียนด้านทนายความ ซึ่งเป็นโอกาสที่จะได้ต่อสู้กับจักรวรรดิอังกฤษด้วยความรู้ความสามารถ หากแต่ว่าแม่ของเขาไม่ค่อยอยากให้คานธีไปต่างประเทศ เธอจึงให้นักบวชเชนเป็นพยานในสัญญา 3 ข้อ คือห้ามแตะต้องสุรา ผู้หญิงและเนื้อสัตว์ เมื่อคานธีให้สัญญาแม่จึงอนุญาตให้เขาไป ขณะที่เขาเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษ ความมุ่งมั่นสูงสุดของเขาคือการได้ประสบการณ์จากอังกฤษ และเปลี่ยนตัวเขาให้เป็นสุภาพบุรุษในแบบฉบับคนอังกฤษ เขาพร้อมมากที่จะซึมซับสิ่งต่างๆที่ลอนดอนมีให้กับเขา ทั้งเรียนลีลาศ ไวโอลิน และภาษาฝรั่งเศส คานธีไม่ได้เป็นคนเลือกว่าตัวเขาเองนั้นจะไม่กินเนื้อสัตว์ หากแต่ว่าเขาได้ให้คำมั่นสัญญากับแม่ของเขาไว้ว่าจะไม่กินเนื้อสัตว์ จึงทำให้เขาขาดสารอาหารอย่างรุนแรง โดยกินเพียงแค่กะหล่ำปีต้ม และขนมปังกับเนย แต่ต่อมาไม่นาน เขาได้รู้จักกับหนังสือคู่มือการกินมังสวิรัติ ซึ่งทำให้ร่างกายเขาดีขึ้นมาทันที และได้ซึมซับหลักการจากนักปฏิวัติสังคมร่วมสมัย ที่มีความเชื่อว่าการกินเนื้อสัตว์กินเลือดจะทำให้ผู้คนในสังคมก้าวร้าวต่อกัน แต่การกินมังสวิรัติคือหนทางเดียวที่จะช่วยให้สังคมอ่อนโยนมากขึ้น และไม่เกิดความรุนแรง ตอนนี้คานธีเริ่มเข้าใจการกินมังสวิรัติในบริบทของการเมืองสังคมและจริยธรรม ต่อมาคานธีได้เป็นสมาชิกคนสำคัญของสมาคมมังสวิรัติและได้เขียนบทความลงในนิตยสารของสมาคม จึงทำให้เขาได้รู้จักกับนักปฏิรูปชั้นนำและหลักคิดใหม่ทางศาสนา หลังจากที่คานธีร่ำเรียนจนจบ เขาได้รับอนุญาตให้ทำงานเป็นทนายความได้ เขามีอุดมการณ์ที่จะต่อสู้เพื่อความดีและความถูกต้อง เมื่ออายุ 22 ปี คานธีที่กำลังไฟแรงได้เดินทางกลับไปยังประเทศอินเดีย ด้วยความหวังว่าจะนำความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตวิญญาณและการเมืองมาสู่ประเทศบ้านเกิด โดยได้รับว่าความให้กับน้องชายที่ได้เข้าไปพัวพันกับการค้าผิดกฎหมาย แต่การขึ้นศาลครั้งแรกของเขานั้นเป็นที่น่าอับอายมาก เพราะเขาทั้งตัวสั่นและไม่กล้าที่จะพูดอะไรต่อหน้าผู้พิพากษาเลย จึงถูกเชิญตัวออกจากห้องทันที ดูเหมือนว่าเส้นทางการเป็นทนายความของเขาจะมืดมิดลงมาก แต่เมื่อสำนักกฎหมายในแอฟริกาใต้ได้ให้ข้อเสนอแก่เขาด้วยตำแหน่งที่สูงกว่าเสมียนเพียงเล็กน้อย คานธีจึงตอบตกลงไปอย่างไม่มีทางเลือก ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางด้วยความสูญเสียและล้มเหลวจากบ้านเกิดของตัวเอง โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าจะสามารถกู้คืนอาชีพมาได้หรือไม่ ขณะที่คานธีก้าวเข้าสู่แอฟริกาใต้ เขาดูจะภูมิใจตัวเองในระดับหนึ่ง เนื่องจากการที่เขาเรียนจบจากลอนดอน โดยมีมาดสุภาพบุรุษลอนดอนอยู่ด้วย เขารับงานแรกให้กับพ่อค้าชาวแอฟริกาใต้ เพื่อไปถกเถียงในข้อเรียกร้องทางธุรกิจ ขณะที่อยู่ในห้องพิพากษา ผู้พิพากษาให้เขาถอดผ้าโพกศีรษะออก แต่คานธีปฏิเสธ โดยไม่มีใครเข้าใจในการกระทำครั้งนั้นของเขา เหตุการณ์ผ้าโพกศีรษะในครั้งนี้ เป็นการเหยียดผิวครั้งแรกของเขาในแอฟริกาใต้ แต่ยังไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน ขณะที่คานธีกำลังเดินทางโดยรถไฟด้วยตั๋วโดยสารชั้นหนึ่ง ผู้คนก็เริ่มจ้องมองมาที่เขาและร้องเรียนไปยังเจ้าหน้าที่รถไฟ คานธีจึงแสดงตั๋วรถไฟให้เจ้าหน้าที่รถไฟดู พร้อมกับโต้เถียงอย่างเสียงดัง แต่ไม่เป็นผล เจ้าหน้าที่รถไฟสั่งให้เขาย้ายไปยังตู้โดยสารชั้น 3 แต่คานธีปฏิเสธ เขาจึงโดนเจ้าหน้าที่รถไฟจับโยนลงจากรถไฟในสถานีถัดไป ในค่ำคืนนั้นเขาต้องทนนอนในห้องพักผู้โดยสารอันหนาวเหน็บทั้งคืน พร้อมกับครุ่นคิดอย่างหนักว่าจะเอายังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา ว่าจะกลับอินเดียหลังเสร็จคดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรืออยู่กับการทนทรมานกับการเสียเกียรตินี้เพราะเขาเป็นแค่ผู้มาเยือน แต่แล้วคานธีก็ตระหนักได้ว่าขนาดตัวเขาเองที่มีวิชาความรู้ขนาดนี้ จบมาจากประเทศอังกฤษยังโดนกระทำถึงขนาดนี้ และแน่นอนว่าพี่น้องร่วมชาติของเขาที่ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้อยู่ทุกวันล่ะ คานธีจึงบอกกับตัวเองว่าถ้าเป็นไปได้เขาจะถอนรากถอนโคนโรคร้ายแห่งการเหยียดผิวนี้ และต่อสู้ทนกับความยากลำบากจากการทำให้สำเร็จนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาตลอดไป แต่คานธีก็ยังทำตัวเองเป็นสมาชิกที่ศรัทธาต่อจักรวรรดิอังกฤษโดยการร้องเพลงชาติของอังกฤษและทำหน้าที่อันทรงเกียรติในการปกป้องประเทศในกองทหารของอังกฤษที่ทำสงครามกับชนเผ่าซูลู คานธีต้องทนดูภาพอันหดหู่จากการต่อสู้ระหว่างทหารอังกฤษที่มีทั้งปืนสั้นและปืนยาวกับชนเผ่าซูลูที่ต่อสู้ด้วยหอกเพียงอย่างเดียวแน่นอนว่ามันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างสนุกสนานของชาวอังกฤษคานธีนึกย้อนกลับไปยังตอนที่เขาปฏิบัติกับภรรยาของเขาซึ่งมันไม่ต่างอะไรกับจักรวรรดิอังกฤษที่ทำกับชนเผ่าซูลูเลยเขารู้สึกผิดอย่างมากเมื่อเขาอายุได้37ปีเขาเริ่มนับถือหลักธรรมของบราหมันคือการครองพรหมจรรย์ถาวร ในปี 1906 มีกฎหมายเกี่ยวกับคนผิวดำซึ่งกฎหมายนี้บังคับให้คนเอเชียที่มีอายุตั้งแต่ 8 ปีขึ้นไปต้องมีบัตรประจำตัวและพิมพ์ลายนิ้วมือทั้ง 10 นิ้วรวมทั้งกฎหมายที่หญิงชาวอินเดียต้องเปลื้องผ้าต่อหน้าตำรวจอังกฤษเพื่อกรอกตำหนิบนร่างกายลงบนบัตรประจำตัวด้วยนี่ถือเป็นการหมิ่นเกียรติและสิทธิของพวกเขาอย่างตั้งใจคานธีออกมาต่อต้านกฎหมายคนผิวดำนี้อย่างไม่ลังเลแต่ในตอนนั้นคานธียังอ่อนหัดอยู่มากเขาแก้ไขข้อกฎหมายข้อหนึ่งกฎหมายอีกข้อก็จะผุดขึ้นมาทันทีซึ่งทำให้เกิดการแบ่งแยกระหว่างคนผิวดำและผิวขาวได้อยู่ดี คานธีเริ่มหาทางแก้ไขรวมพลังของคนหลากหลายเชื้อชาติและศาสนากว่า 3,000 คนเพื่อหาวิธีตอบโต้ทันใดนั้นก็มีพ่อค้าชาวมุสลิมลุกขึ้นกำหมัดพร้อมกับตะโกนออกไปว่าฉันยอมติดคุกดีกว่าจะยอมรับกฎหมายนี้คานธีที่อยู่ตรงนั้นไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการต่อสู้จะรวมถึงการติดคุกด้วยแต่นั่นทำให้เขารู้ว่าเขาเดินมาถูกทางแล้วคานธีลุกขึ้นแล้วพูดว่าเราสาบานต่อหน้าพระเจ้าจะยอมติดคุกและไม่ยอมออกจากห้องขังจนกว่ากฎหมายนี้จะถูกยกเลิกไปซึ่งมันได้ผลกฎหมายนี้ถูกเลื่อนออกไปและเมื่อวันลงทะเบียนมาถึงมีชาวอินเดียเพียง 500 จาก 7,000 คนที่ไปลงทะเบียนจึงทำให้คานธีและอีก 2,000 กว่าคนถูกจับเข้าคุกทันทีดูเหมือนว่าชาวอินเดียก็เริ่มมีการต่อต้านจักรวรรดิอังกฤษแล้วจากนั้นทางการส่งคนมาเจรจากับคานธีเพื่อให้ชาวอินเดียไปลงทะเบียนแต่ผู้สนับสนุนคานธีที่ติดคุกด้วยกันต่างพากันสงสัยว่าเขาจะติดคุกไปทำไมในเมื่อก็ต้องลงทะเบียนอยู่ดีด้วยเหตุนี้เองเมื่อถูกปล่อยตัวคานธีถูกลุมตีด้วยท่อนเหล็กจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่โชคยังดีที่มีเพื่อนของเขาได้เอาตัวเข้ามาขวางไว้ทันเขาผู้นี้คือแคนบีไนดูไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตคานธีไว้แต่เขาช่วยกอบกู้ชื่อเสียงและเริ่มต้นการต่อสู้ของคานธีใหม่อีกครั้ง ในปี 1913 คานธีประกาศชุมนุมอีกครั้งเพื่อประท้วงภาษีการลงโทษ พวกพ่อค้าไม่เข้าร่วมการประท้วงในครั้งนี้ แต่คานธียังมีพวกกรรมกรยากจนชาวอินเดียคอยสนับสนุนอยู่ การประท้วงมีผลต่อเศรษฐกิจทันที เริ่มจากเหมืองถ่านหินที่นาตาล และแพร่อย่างรวดเร็วไปยังทางรถไฟและไร่อ้อย คานธีรู้ว่าการประท้วงในครั้งนี้จะส่งผลกระทบถึงภาคการเมืองด้วย แต่เพราะกรรมกรมากมายอาศัยอยู่ในที่ที่นายจ้างจัดเตรียมไว้ให้ ถ้าพวกเขาจะประท้วงก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย และมาออกันอยู่บนถนน ซึ่งนั่นจะเข้าแผนของคานธีทันที คานธีสัญญากับกรรมกรว่าจะให้ที่อยู่ใหม่กับพวกเขาตรงชายแดนระหว่างนาตาลและคานสวาน ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย และแน่นอนว่าพวกเขาทุกคนจะต้องถูกจับในคุกจะมีคนล้นหลาม และเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ยิ่งสร้างความกดดันให้กับทางการอย่างมาก ชื่อเสียงจากสื่อมวลชนทำให้คานธีกลายเป็นบุคคลสากลที่น่าเชื่อถือคนหนึ่ง ขณะเดียวกันก็ทำให้ทางการอ่อนแอลง จึงยอมผ่อนปลนมีการยกเลิกกฎหมายภาษีแบ่งแยก คานธีชนะ เขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพลังมวลชนนั้นยิ่งใหญ่กว่าการใช้กำลัง ชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปทั่วโลก คานธีจบภารกิจที่แอฟริกาแล้ว เมื่อคานธีมีอายุได้ 45 ปี เขาเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดที่ประเทศอินเดีย ซึ่งในขณะนั้นก็ถูกกดขี่ด้วยระบบจักรวรรดิอังกฤษเช่นกัน เป็นเวลากว่า 2 ศตวรรษที่อังกฤษตักตวงทรัพยากรของอินเดีย เผาผลาญวัตถุดิบ และทำให้อุตสาหกรรมพื้นเมืองค่อยๆหายไป ซึ่งประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุด มีประชากรมากที่สุด และทำกำไรมหาศาลต่อจักรวรรดิอังกฤษ จนทำให้ในตอนนี้ อินเดียไม่สามารถสร้างโรงงานผลิตเข็มหมุดเองได้ เป็นคำกล่าวที่บั่นทอนจิตใจชาวอินเดียเป็นอย่างมาก ชาวอินเดียกว่า 300 ล้านคน ถูกปกครองด้วยจักรวรรดิอังกฤษเพียง 100,000 คน ถือเป็นการปกครองครั้งประวัติศาสตร์ที่คนเพียงน้อยนิดปกครองคนมหาศาลขนาดนี้ ชาวอินเดียยินยอมเป็นทาสรับใช้ด้วยการจัดตั้งกองกำลังทหารและตำรวจเพื่อสนองและรับใช้คนอังกฤษ คานธีเตือนสติชาวอินเดียให้ต่อสู้ ย้ำว่าการกระทำเหล่านั้นสมควรได้รับการประณาม เขาต้านกฎหมายที่กดขี่ฉบับใหม่ด้วยการปลุกระดมมวลชน หากแต่ว่านายพลอังกฤษได้ประกาศห้ามชุมนุมเมื่อ2 วันก่อนหน้านี้ ไม่มีการเตือนล่วงหน้า อังกฤษนำกองทหารอินเดียล้อมและเปิดฉากยิงผู้ชุมนุมทันที ทหารอินเดียสามารถสลายการชุมนุมได้ใน 10 นาที เนื่องจากกระสุนหมด จากเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 300 คน และผู้บาดเจ็บกว่า 1,000 คน จักรวรรดิอังกฤษยื่นข้อเสนอที่ร้ายกาจและน่ารังเกียจให้กับชาวอินเดีย 2 ข้อ คือมีชีวิตอยู่ต่ออย่างขี้ข้าหรือจะยอมโดนฆ่าตาย ทำให้ชาวอินเดียโกรธแค้นมาก สัดส่วนของชาวอินเดียต่อคนอังกฤษนั้นเป็น 4,000 ต่อ 1 ชาวอินเดียจึงรุมฆ่าชาวอังกฤษได้หมดในเวลาไม่กี่วัน แต่คานธีออกมาบอกว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น เขาไม่ให้ชาวอินเดียมองชาวอังกฤษว่าเป็นศัตรู 3 ปีต่อมา คานธีได้ปรับเปลี่ยนนักสู้เพื่อชาติให้เป็นการเคลื่อนไหวระดับมวลชน ทุกคนในทุกศาสนาและทุกชนชั้น คือเพื่อนกัน ชาวอินเดียทุกคนรักเขา คานธีสนับสนุนให้ชาวอินเดียทุกคนแต่งกายด้วยเสื้อคลุมพื้นเมืองสีขาวที่ทอด้วยเครื่องปั่นด้าย เสื้อผ้าแบบตะวันตกถูกรวบรวมนำไปเผาทิ้งเพื่อปลุกจิตสำนึกให้ตัวเอง คานธีมีเอกลักษณ์ที่ทำให้เขาชนะใจ และเป็นผู้นำชาวอินเดียมากว่า 1 ใน 4 ศตวรรษ หลายครั้งที่เขาต้องประกาศหยุดการประท้วงเมื่อเสี่ยงที่จะเกิดความรุนแรงต่อผู้ชุมนุม การรับใช้ประชาชนทำให้คานธีต้องสูญเสียชีวิตครอบครัว ลูกชายทั้ง4ของเขารู้สึกถูกทอดทิ้ง โดยลูกชายคนโตได้แสดงพฤติกรรมต่อต้านพ่อแม่ด้วยการติดเหล้าและขายตัว เมื่อคานธีรู้ข่าวนี้เขาก็ประกาศตัดลูกกับลูกชายคนโตทันที เขาเสียใจมากแต่ไม่นำเรื่องส่วนตัวมาปนกับภารกิจปลดปล่อยชาวอินเดียกว่า300ล้านคน เมื่อคานธีอายุได้61ปีเขาเริ่มตอบโต้อย่างจริงจังต่อระบบภาษีที่ไม่เป็นธรรมต่อการผลิตเกลืออันเป็นธุรกิจกำไรงามที่มีกฎหมายห้ามชาวอินเดียทำคานธีประกาศว่าเขาจะเดินทางกว่า240ไมล์ไปทำเกลือที่ทะเลอาหรับเขาเริ่มออกเดินทางจากการจับตามองของคนทั้งโลกการเดินทางในครั้งนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากนักข่าวต่างประเทศทำให้ผู้ที่ศรัทธานับแสนติดตามเขาไปยังทะเลอาหรับด้วยการตอบสนองเริ่มมากขึ้นชาวอินเดียเริ่มผลิตและค้าขายเกลือแต่นั่นทำให้หลายพันคนรวมถึงคานธีถูกขังคุกและผู้ประท้วงก็ถูกตำรวจใช้ไม้ตียิ่งทำให้คนอินเดียลุกฮือและรวมตัวกันมากขึ้นด้วยการกดดันจากนานาชาติทางการจึงปล่อยตัวคานธีและเชิญให้คานธีมาเจรจาด้วย ในปีต่อมาคานธีได้ไปร่วมประชุมที่อังกฤษเรื่องอนาคตของอินเดียเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวลอนดอนและถูกเชิญตัวไปงานเลี้ยงน้ำชาที่พระราชวังบักกิงแฮมเขาถูกตำหนิจากคนในวังว่าแต่งกายไม่เรียบร้อยแต่กษัตริย์ทรงตอบว่าสำหรับเราเขาแต่งกายอย่างสมเกียรติแล้ว เมื่อคานธีกลับมายังอินเดียเขาได้กล่าวต่อหน้าผู้คนนับแสนที่จับจ้องมาที่เขาว่าข้าพเจ้าอยากขอร้องต่อผู้ปกครองชาติของเราให้ความรักที่ไร้เงื่อนไขความจริงและไร้ความรุนแรงและประทานพรแก่พวกเรานั่นคืออิสรภาพที่เราต้องการ ต่อมาไม่นานอังกฤษก็เริ่มถอดใจและยอมรับว่าอินเดียไม่มีวัตถุดิบให้ตักตวงอีกต่อไปแล้วปี 1947 ชาวอินเดียได้รับอิสรภาพจากจักรวรรดิอังกฤษและเฉลิมฉลองเพื่ออิสรภาพแต่ความขัดแย้งระหว่างฮินดูและมุสลิมยิ่งเพิ่มมากขึ้นความต้องการอิสรภาพทำให้เกิดสงครามการแบ่งแยกระหว่างชาวฮินดูและมุสลิมที่ยืนยันจะแยกประเทศเป็นปากีสถานการแบ่งแยกทำให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ฮินดูย้ายมาที่อินเดียและชาวมุสลิมย้ายมาที่ปากีสถานสงครามการแบ่งแยกในครั้งนี้ทำให้ผู้คนกว่าครึ่งล้านตายลง คานธีเริ่มการเดินทางแสวงบุญหาสันติภาพสู่ประเทศคู่แค้นระหว่างการเดินทางเขาไม่มีเครื่องป้องกันตัวใดๆเขาบอกกับเพื่อนคนหนึ่งว่าเขาอาจโดนลอบฆ่าและถ้าเขายอมรับลูกกระสุนอย่างกล้าหาญและเอ่ยนามพระเจ้าจากปากของเขาจงมั่นใจได้เลยว่าเขาเป็นมหาตมะอย่างแท้จริง เมื่อต้นปี 1948 คานธีมีอายุได้ 78 ปี ขณะที่ทำพิธีสวดมนต์ประจำวันในสวนสาธารณะในนิวเดลี มีชายหนุ่มคนหนึ่งมาเคารพต่อหน้าคานธีและยิงเขา3นัด ขณะที่ใกล้ตาย เขาพูดออกมาว่าลามา ภาษาอินเดียหมายความว่าพระเจ้า ความเศร้านี้ทำให้ชาวอินเดียได้สติ ความรุนแรงยุติในชั่วข้ามคืน มีผู้คนกว่าล้านคนมาร่วมพิธีและให้พรใกล้ๆเขา ท่ามกลางความตายยังมีชีวิต ท่ามกลางความมืดมิดยังมีแสงสว่าง เรื่องนี้สอนอะไรเรา คานธีใช้เวลากว่า 50 ปี ต่อสู้ด้วยความอหิงสา เพื่อปลดปล่อยอินเดีย ดังคำกล่าวจากมาร์ตินลูเทอร์คิงว่า พระเยซูเป็นผู้ส่งสาร แต่คานธีเป็นผู้ปฏิบัติ การต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งชัยชนะนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเสมอไป ตรงกันข้าม การใช้ความรุนแรงอาจจะทำให้สิ่งต่างๆ ยิ่งเลวร้ายมากขึ้น แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ได้ข้อคิดดีๆอะไรมากกว่านี้ ก็คอมเมนต์แบ่งปันกันได้เลยนะครับ